ทิ้งน้ำเสียหมด พออ่อนเพลียก็จับกินทั้งหมดเลย
ครับ
แสดงว่าถ้าไม่อ่อนเพลียคงจับยาก
ครับ
คงต้องสู้กันนะ
ครับ
แต่ก็สู้กับคนไม่มีเงาสู้กันยังไงเนี่ย ต้องกึ่งหยาบกึ่งละเอียดนะ ต้องประกอบหลายๆอย่างนะเนาะ ยักษ์นี้คงไม่รู้ว่าเราน่ะรู้เขา รู้เท่าทันอุบายของพวกเขา
ครับ
เขาคงไม่รู้แต่นี่ท่านลำพึงในใจ แล้วท่านก็พูดกับยักษ์ เชิญพวกท่านไปเถอะ พวกเราเป็นพวกค้า ถ้ายังไม่เห็นแหล่งน้ำก็จะไม่ทิ้งน้ำที่พวกเรานำมาเด็ดขาด แสดงว่าอด แปลว่าอด แต่ถ้าเห็นแหล่งน้ำเมื่อไหร่แล้วก็ เราถึงจะทิ้งเพื่อทำให้เกวียนเบา แล้วก็เดินทางได้สะดวก แล้วก็เลยเดินไปพอลับตาคนก็หายไปด้วยความเฉา เหล่าบริวารของพระโพธิสัตว์ก็พากันมาถามพระโพธิสัตว์ว่า นาย นายไม่ได้ยินแล้วคนพวกนั้นก็บอกมีแนวป่าเขียวชอุ่ม อยู่ที่นั่นมีฝนตกสม่ำเสมอทีเดียวนะ นายได้ยินไหม
ได้ยิน
แล้วพวกนั้นก็แต่งกายประดับด้วยดอกอุบลและดอกโกมุท ถือกำดอกปทุมและดอกบุญทริก ขบเคี้ยวเง่าบัว มีเสื้อผ้าที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำด้วยนะ พวกเรานะควรจะทิ้งน้ำทั้งหมดเสียเกวียนจะได้เบาจะได้เดินทางได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ไม่ดีกว่าหรือ แต่ความคิดของพระโพธิสัตว์ เมื่อได้ฟังคำของบริวารแล้ว ท่านทำไง สั่งให้หยุดกองเกวียนทั้งหมด แล้วเรียกบริวารทั้งหมดมาประชุมกัน เพราะพูดทีละคนเหนื่อย พระโพธิสัตว์ถามเหล่าบริวารว่า พวกท่านเคยได้ยินจากใครบ้างหรือเปล่า ว่าในทางกันดารนี้มีสระน้ำหรือสระบัวเคยได้ยินไหม ถามเลย โอ้นาย พวกเรายังไม่เคยได้ยินเลย ทีนี้ชื่อว่าทางกันดารเพราะขาดน้ำเนี่ยที่นี้ที่ตรงเนี้ย ชื่อว่าทางกันดารเพราะขาดน้ำแต่บัดนี้อยู่ๆก็มีคนมาพูดว่าเมื่อพ้นแนวป่าที่เขียวชอุ่มนั้นไปจะมีฝนตกสม่ำเสมอ สถานที่ที่ฝนจะตกเนี่ย จะมีฝนตก พวกท่านน่ะรู้ไหม ลมฝนอันชุ่มเย็นเนี่ยจะต้องพัดครอบคลุมพื้นที่กี่โยชน์รู้หรือเปล่า แต่บริวารรู้ ประมาณสามโยชน์ครับ แล้วในที่นี้มีลมฝนพัดถูกตัวใครสักคนบ้างไหม ไม่มีเลยนาย ธรรมดานะเมฆฝนเนี่ย ประมาณสามโยชน์ แล้วถ้าพวกท่านมีใครเห็นเมฆฝนมันตั้งเขามาบ้างหรือเปล่าล่ะ ไม่มีเลย แล้วพวกเธอมีใครเห็นเมฆฝนที่ตั้งเขามาบ้าง เห็นบ้างไหม ไม่มีเลยนาย แล้วมีใครเคยเห็นสายฟ้าบ้างไหมเนี่ยถ้าฝนจะตกเนี่ยพระโพธิสัตว์ถามต่อ ไม่มีใครเห็นเลยนาย แล้วเสียงฟ้าร้องน่ะได้ยินไกลเท่าไหร่รู้หรือเปล่า ประมาณหนึ่งถึงสองโยชน์นาย เรื่องรู้สึกจะดำเนินไปอย่างรวดเร็วทีเดียว พวกเธอมีใครได้ยินเสียงฟ้าร้องบ้างไหมอ่ะ ไม่มีเลยนาย พวกเธอรู้จักคนพวกนี้หรือเปล่า รู้จักหรือ ไม่รู้จักเลยนาย เธอรู้หรือไม่ว่าคนพวกนี้น่ะไม่ใช่มนุษย์ แต่เขาเป็นยักษ์ พวกมันจะหลอกพวกเราให้เทน้ำทิ้งทั้งหมด เมื่อพวกเราอ่อนเพลียเพราะขาดน้ำมันก็จะจับเราเคี้ยวกินกันทั้งหมด บุตรพ่อค้าที่เดินทางมาก่อนพวกเราเน่ะ คงรู้ไม่เท่าทันอุบายของพวกยักษ์เหล่านี้เนี่ยจึงเทน้ำทิ้งทั้งหมด อาจจะถูกกินหมดไปแล้วก็ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเราก็จะได้เห็นเกวียนของบุตรพ่อค้านั้นในหนทางข้างหน้านี้แหละ ดังนั้นตอนนี้ พวกเธออย่าประมาท อย่าทิ้งน้ำแม้แต่เพียงอุ้มมือเดียว แล้วก็ รีบเดินทางกันต่อไปเถอะ เมื่อกองเกวียนของพระโพธิสัตว์เดินทางมาได้ระยะหนึ่ง เห็นกองเกวียนห้าร้อยเล่มของบุตรพ่อค้านั้น แล้วก็กระดูกคน กระดูกโค เกลื่อนกลาดกระจัดกระจายอยู่ จึงสั่งให้บริวารหยุดเกวียน แล้วก็ให้ตั้งล้อมเป็นวง ทำเป็นค่ายพักแรม แล้วก็ให้บริวารและโคกินอาหารเย็นก่อนเวลามืด เตรียมการอย่างดีเลย แล้วจัดที่นอนให้เหล่าโคนอนตรงกลาง ส่วนบริวารนอนล้อมรอบ เอาคนล้อมโค